ยืนยืนเป็นเพื่อน
You have something to give me?
Uh, well, I heard uh, in uh, Western culture, there is a special gift that uh, that uh, usually people give to a guy when he becomes father. And I'm not expecting you to have babies so soon, but
เออ
well, until yesterday, you were just the son of your father and son of your mother. But from today, you will become a husband. So I suppose it's like I can, I can call this that you become a man, father. So I brought you this uh, special gift from Japan.
อืม
It's a very good cigar.
มีอันเดียวเหรอ
So you don't have to smoke because smoking is bad for you. But you can use that as like uh, pretend you are like a mafia boss or something.
อ๋อ
And someday, if you change your mind and you want to smoke, you can light up your cigarette. Congratulations, Khomsan.
Yeah, thank you ครับ Thank you for your coming also.
ค่ะนะคะ
This is my good father, God Godfather. <laughs> ขอบคุณครับ
Yeah, thank you very much นะคะเอาละค่ะก็เป็นธรรมเนียม
ครับ
American style ก็ต้องแบบว่าให้ซิการ์กันนิดนึงนะ
โอเค
พอแล้ว
เหมือนกับเป็นมาเฟียอะไรประมาณนั้นครับแต่คือเจ้าบ่าวอาจจะไม่สูบบุหรี่หรือว่าสูบอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่คือว่าเขาให้เป็นธรรมเนียมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะเอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะเห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเตรียมอะไรมาอย่างหนึ่งอยากจะมามอบให้กับแขกและผู้มีเกียรติทุกๆท่านในงานของเราในวันนี้นะคะ
เอออันนั้นก็ยกเลิกไปแล้วเหมือนกัน
ยกเลิกไปแล้วเหรอ พอแล้วใช่ไหม
อย่าเลยนะครับ
จริงเขาเตรียมเยอะนะเขาจัดเยอะมาก
อะไร
เขาอยาก
มีอยู่ยกเลิกได้ไง
เร็วเร็วนิดๆเลย
ยกเลิกเหรอ เอาจริงเหรอ
อันไหนไม่มีเราเอาเข้ามา
โกฟูอยู่ไหน
โอ้โห
จัดมา
เอามาไหมครับ
เอามาอยู่ข้างหลัง
อยู่ไหนครับ
อยู่ข้างหลัง
อัญเชิญครับ
อัญเชิญครับนะ
อันเชิญนิดนึงค่ะ
สตาร์ทเราไปแล้วปับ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 วิ่งวิ่งหัวล้านวิ่งหัวล้านวิ่งวิ่งอ่า
เอาคูเลเล่นะคะ ก็คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเตรียมกันมานะคะเขาอยากจะมาร้องเพลงเพลงหนึ่งให้กับแขกและผู้มีเกียรติทุกท่านได้ฟังนะคะตามสไตล์
นะ ครับ ใช่ ซ้อมอะไรอย่าคิดมากคิดซะว่าเป็นงานโรงเรียนอะไรของเราสักอย่างหนึ่งนะครับอย่าไปคิดมาก
บอกแล้วจัดเต็มวันนี้
เนื้อเนื้อเจ้าสาวบอกเนื้อเนื้อ เนื้อไม่มีตอนนี้มันแพง
ยังยังไม่พอยังไม่พอ
อันนี้ ครอบครัวเนี่ยสองคนเนี่ยเป็นครอบครัวดนตรี
ครอบครัวดนตรี
ใช่ค่ะ
เออเอาบอกอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
ไอ้นี่แม่งมุกเยอะเออ
ขึ้นมาด้วย ขึ้นมาด้วย
จริงแล้วอยู่บ้านเจ้าบ่าวเขาก็จะเล่นกีตาร์เจ้าสาวก็จะเล่นเบสไปนะคะสองคน
อ่า ไอ้เมื่อกี้ที่เอามาให้
อ่ะ
น้ำท่วมมาอยู่ด้วยกันไอ้เมื่อกี้
อ๋อ ผู้ประสบภัยของเรานี่เองนะคะ
กินข้าวฟรีอร่อยมาก
เออ
ขนมเยอะมากนี้เวลาเห็นของเขา
เราไม่ได้ set up ไม่ได้อะไรเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนพวกเจ้าบ่าวที่จะตามหลังแต่งมานะครับ ถ้าคุณไม่อยากเหนื่อยแบบผม จ้าง organizer สิครับ เรามีชื่อเยอะแยะเลยในที่นี้ที่มีบุญคุณต่อการแต่งงานครั้งนี้ก็มีอะไรนะ เวด Wedding
Wedding Art Studio
Wedding Art Studio ตบมือให้หน่อย
ขอบคุณพี่โบค่ะ
ขอบคุณครับงงคือเราอะไปขอเขาถ่ายรูปเนี่ย ในราคาที่มัน
ถูกที่สุดใน
ขาดทุนน่ะ
สามโลก จริงๆแล้วมันแพงเวอร์
อ่า ใช่ แล้วเราเลยก็ต้องบอกว่าเออเดี๋ยวกูซื้อเวลาให้มึงนิดนึง
พิเศษพิเศษอาเชิญค่ะ
ใช่
คนข้างหลัง ไปเอากุมารมาด้วย เพลงอะไรคะ เออช่วยช่วยลองด้วยนะคะพอดีเสียงดีอะค่ะ ค่ะ
ไม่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 ตอนตอนแรกคิดแล้วล่ะว่าเออเราจะร้องดีหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะเริ่มเริ่มเลยขอร้อง
มันมันครั้งหนึ่งในชีวิต
ขอร้อง
ต่อให้มันต่อให้มันต่อให้มันแบบไม่ดีมันก็นะทุกคนก็จำได้ไอ้นั่นมันล่มร้องแล้วล่มอย่างนี้ ไอ้มันก็ยังดีกว่าไง
อืม
ดีกว่าเราไม่ร้องเลยเราไม่ทำอะไรไม่ entertain แขกเลย
โอเคโอเคเชิญค่ะ
เออ วงจะเล่นกับผมไหมครับ ไม่มีเสียงที่ทางตอบรับ ไม่ไม่ไม่จริงๆแล้วเราเรานัดกันไว้แล้วคราวนี้เนี่ยเผอิญมันมีงานของมาอยู่ มาสายนิดนึงก็เลยซ้อมไม่ทันแต่ไม่เป็นไรผมคนเดียวเลย นะ
เชิญค่ะ สามครั้งได้ไหม
ว่า ดีบาบาเด ดาดูดูดู หากเธอเป็นหากเธอเป็นภูเขา
ฉันจะเป็นดวง
โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว
ร้องตามได้นะคะ
กอดทุกคราวหัวใจมันมีค่าเธอ ยินหรือเปล่า เป็นรถยนต์ หากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว ข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาว เพราะเธอคือท้องฟ้าที่สว่าง ให้มา จะเก็บรักษาเธอเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำลายเธอ ถ้าฉันยังอยู่บนโลก นี้จะรักเธอทั้งหัวใจ I love you my baby I love you จะไม่ให้ใครทำลายเธอ แต่ฉั จะยืนอยู่ตรง นี้ รักเธอทั้งหัวใจที่ฉันมี Baby I love you
คะ อ่ะเป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นหายตื่นเต้นแล้วใช่ไหม หายตื่นเต้นแล้วนะอีกครึ่งชั่วโมงแล้วกันถ้างั้น ล้อเล่นนะคะมาสุดท้ายนะคะขอเรียนเชิญด้านหน้านิดนึงสุดท้ายแล้ว
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยเพราะมากเลยอะนะ
โอเคไหม
เฮ้ยออกอัลบั้มเลยดีกว่าเนี้ย
จริงเหรอเดี๋ยวสิงโตไม่ตกงานนะ
เออ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วนะคะอยากจะให้เอ่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย
ครับ
พูดอะไร ให้ แก่กันนิดนึงอะไรที่คิดว่าไม่เคยพูดมาก่อนชีวิตนี้ยังไม่เคยพูดคำนี้หรือพูดมันน้อยมาก
เอา
แล้วก็
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
คือใช่อ่าแล้วก็คำสัญญาที่ว่า สัญญาว่าจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับอีกคนหนึ่งตลอดไป อ่า
ให้ใครก่อนให้ใครก่อน
เดี๋ยวให้ให้เกียรติเจ้าบ่าวก่อนดีกว่าอ่าก็คนพูดเก่งเดี๋ยวต้องจัดก่อนเลย
ฮะมีอะไรบ้างนะ อะไรที่ไม่เคยพูด
หนึ่งอะไรที่ไม่เคยพูดหรือพูดน้อยๆไม่ค่อยพูด
อะไรทีละข้อทีละข้อ อะไรที่ไม่เคยพูด
พูด นานๆพูดที
ผมมาพูดเขาบ่อยนะแต่เขาแบบ เราไม่ได้ใช้ภาษาที่เป็นคำพูดในการ
เป็นภาษาอะไร
พูดออกไปอาจจะใช้ภาษากายบ้างภาษา
เออ
เป็นอะไรที่แบบเราทำให้เขารู้สึกดีอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะพยายาม บอกตลอดว่าเนี่ยไม่เห็นบอกรักเขาเลย ตลอดเวลานะครับคิดว่าทุกคนก็คงโดนเหมือนกันนะครับ <laughs> มาถึงวันนี้แล้วก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเรา รักกัน น่ะเห็นไหม เห็นไหม
เขาจะขัดกันตลอดเนี่ย
เออ
ปกติค่ะ
ผมอิจฉานะครับผมอิจฉา
เออ
น่ารักจริงอ่ะหนึ่งแล้วนะ
เออ อะไร นะครับก็คืออยากจะบอกเขาว่า
โอเคไหม อืม
วันนี้รักเขาแล้วจริงๆ
เอ๊ เจ้าสาวเจ้าสาวตาลอย่า อะไรที่แบบปกติเราไม่ค่อยได้พูดคือตาเนี่ยเป็นคนที่ พูดไม่เก่ง ติดนิสัยพูดประชด
เหรอพูดไม่เก่งเหรอ
อ่ะแทรกแทรกคิวตลอดเวลาอะไรอย่างนี้อ่ะหนึ่งอาจจะยังพูดไม่จบวันนี้เราให้เจ้าสาว พูดกับเขานิดนึงเชิญค่ะ
เออคือจริงๆถ้าจะบอกว่าบอกรักเนี่ย บอกบ่อยมาก อืมแต่เขาก็จะทำเป็นแบบว่าหูทะลนเอออะไรเหรอเออเอออะไรเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็เขินอ่ะ
อย่าขัดสิ
ก็เขิน
อะไรๆก็พูดอย่าขัดอืม
อ่าก็วันนี้ก็คงไม่บอกรักหรอก ถ้าไม่รักก็คงไม่แต่งงานด้วยเนาะ
ไม่รักก็ไม่แต่งงานด้วยอ๋อ
ไม่เอาไม่ขัด
ก็
เอา
ก็แค่จะบอกเขาว่าเออจะอยู่เคียงข้างเขาแล้วก็จะดูแลเขา ไป
ไม่เอาหมวยให้
ไม่ ซื้อแล้วซื้อแล้วจะไหลแล้ว
ให้เขาจบก่อน
อ่านิดนึงคือนิสัยเจ้าบ่าวเขาจะเป็นคนขี้ลืมคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาล่าสุดคือทำสมุดบัญชีประมาณเงินสดสองล้านหาย
อื
เออ
ม
นี่ถึงสองหมื่นห้าเอง
อ๋ออ๋อเหรอเออก็คือจะดูแลเขาจริงๆแล้วมันต้องเป็นผู้ชายดูแลผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
อ่า
ก็ผัดกันบ้างก็เองก็เป็นทอมฉันก็เป็นเกย์
อ๋อ
เออ
อ่ะก็คือจะดูแลเขาก็คือห่วงใยเขาอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ก็คือ เนี่ยก็คือ
ขอบคุณครับ
ยังไม่จบอ่า
อันนี้ถือเป็นเป็นคำมั่นสัญญาเลยแล้วกันว่าจะทำสิ่งนี้ให้เขาตลอดไป
ยาวจังวะ
อ่ะ
ก็ก็คือจะดูแลเขาจนแบบว่าคนคนเนี้ย จะแบบว่าแก่ตาย
คนไหนคนนี้หรือคนนี้
คนนี้
ก็คือจะดูแลไปจนตลอดชีวิตอะค่ะ
นะคะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
อ่าถ้า ถ้ามีสิ่งใดที่เอ่อในงานนี้อะค่ะไม่ไม่ไม่พอใจแก่แขกหรือว่ามีข้อ
บางอย่างแบบ
เดี๋ยว
แบบ
จะกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือแกเนี่ยแกอยากคือในหัวก็จะคิดอะไรซึ้งๆอยู่แหละแต่เขามีปัญหาอย่างหนึ่งคือปัญหาเรื่องการเรียงคำคือใช้แรง
ก็รู้จะกลับบ้าน
สวัสดีสวัสดี
ใช้ใช้ language arrangement เขาแย่มากจริง
ถ้าสวัสดีเขาเรียกไง
เขาฮะ
สวัสดี
ดีว่ะ
เรียกงั้นเลย
เออ
ตัดไปสองคำ
แล้วเรียกอย่างนั้นเลย
อ่ะ
อะไรที่เขาก็จะเรียกแบบอะไรอะตัวย่อก็จะเรียกสองตัวหน้าอะไรอย่างนี้
อืมไม่เป็นไร
สมองก็กลับไปหมดแล้วเขาไปเรียนอังกฤษนานเขาไปเรียนอังกฤษมา
ก็รู้กันก็รู้กันนะ
เออก็คือ
โอเคค่ะอันนี้
อยากจะบอกว่า แขกเนี่ยที่มางานนี้ครับมันอาจจะมีอะไรโก๊ะๆไปบ้างหรือแบบดูอะไรที่มันแบบเฮ้ยทำไมมันมันมีอย่างนี้ด้วยวะคือมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของงานอย่างที่ผมบอกไปก็คือถ้าจะให้มันเป๊ะเลยเนี่ยจริงๆเราต้องใช้เงินจ้างคนเนาะแต่เราก็ทำกันเองก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยไม่ว่าจะเป็นสีเป็นโบเป็นโจเป็นปางเป็นอีกหลายคนเลยที่อยู่ในงานนี้คุณต้อมด้วย
ค่ะ
หลายๆคนที่ผมผมอยู่ในโลกนี้มาก็ยี่สิบกว่าปีผมไม่เคยไม่เคยที่จะเห็นว่าคนที่รักเรามันเยอะแค่ไหนแต่วันนี้
อืม
วันนี้ก็เห็นแล้วว่าทุกคนสามารถเหนื่อยเพื่อเราได้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณด้วยค่ะ นะคะ นะคะ โอเคอ่ะถือว่าโอเคแล้วแล้วกันเนาะ ผ่าน
จะเอาอีกเหรอ
มีมันจะมีอีก มีพิธีอีกนะ
อะไรคะ อะไรคะ
มีพิธีนั่นน่ะอะไร
อ่า
อ๋อ
อย่างนี้ต้อง
ไม่มีไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีไม่ได้
สคริปต์มันก็ลืม
ถึงเวลาสำคัญแล้วนะคะเรียนเชิญสาวสาวสาวโสดทั้งหลายนะจ๊ะเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะนะคะสาวโสดมาเลยมาเลยหนึ่งจัดการ
ตั้งแต่สองสามอันแรกครับมันเริ่มมากดดันเราว่า
เออ
เนี่ยอ้วนเขาได้แล้วสองสามอันแล้ว เมื่อไหร่ กดดันกูอีกนะโอเค เอางี้ตาลถ้าตาลครบห้าอันเนี่ยเดี๋ยวล่องริเวอร์แคว restaurant ดีๆชั้นดีหนึ่งหนึ่งวันแต่ถ้าครบสิบเมื่อไหร่ก็แต่งเลย
อืม โอ้
มันด่าอีกนี่ไม่ใช่คูปองนะ <laughs> อันแรกมันก็ควรจะแต่งได้แล้วอะไรอย่างงี้แต่เราก็ยื้อเวลาจนมาถึงหกช่อจนมาถึงวันนี้ครับ
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วได้ไปล่องเรือยัง
อันเนี้ยขังแน่นอนรับรองได้ นะ
เดินห้าแล้วไปล่องเรือยัง
ถ้ามึงแรกกูเริ่มใหม่เลยนะ
ทำไมไม่เริ่ม
เอามาเรียนเชิญสาวๆด้านหน้าเลยค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญ
เออ อ่ะเชิญ ไม่มา
เชิญครับ
จะแต่งไหมแยม
จะแต่งว่า
จะแต่งซีเอส
มีนาลูกมา
ซีเอสวันนี้จะแต่งไหมครับ
มีนามาเลย
เอ้า
เอ้ยมา
เร็ว
ใครใครยังไม่แต่งนะคะเรียนเชิญเลยนะคะ
แล้ว ขอบคุณมากครับ นี่มีคนมาแล้ว
นี่ถ้ามีผู้ชายนี่ลงไปแล้วนะเนี่ย
ที่ น้อยไป
สาวอ่ะ
มีเรื่องเจ้าสาว
อ่ะ น้อยไปอ่ะ
น้องปลางน้องปลางจะแต่งไหมคะไม่รู้อยู่ไหนน้องปลางนั่งไหน
ปลางเห็นบนบนนี่ฮะ
หลานหลานจะออกมาแล้วครับหนูอายุไม่ถึงนะครับ ออกมาได้นะครับ
ได้ได้หมดได้หมด
อะไร
น้อยไปน้อยไปเชิญค่ะเชิญค่ะด้านหลังมาเลยค่ะ
ปางพุทธหมวยฝน
เชิญค่ะ
เอ่อ
เจ้าสาวเรียกอย่าหันหน้าหนี
โปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์ที่ใครเอามาครับดูแลเองนะครับ
นี่
ชนเชิญไม่รู้นะครับ
มีคุณโบมาด้วยคุณโบยังหวังอีกเลยครับ
รุ่นใหญ่ๆนะ
น้องปางไม่ออกมาแล้วครับ
โยนลงน้ำไฟไม่เอานะ
น้องปางไม่ออกมาแล้วครับ
ปางอยู่นู้น ไม่เตยอ่ะ
พี่พี่สาวฝั่งญาติสามคนออกได้นะครับ
แอลแอลแอลสาม
เออ
ไปไหนจ้าสาวๆไม่อยู่
ไม่มีเลย จ๋านะ
เมื่อกี้เห็นขยับนะ
ช่างมัน
อ่า
เร็วแกไปดูผิดเลยเนี่ยตรงไปทุกคนนี่เป็นพยาน ให้อยู่กันสองคนที่โดนเลยนะเนี่ย โอเค เจ๊ น้อง